โอ้โอ้โอ้ เขย่าเขย่า โอ้ย
ส้มเหมือนโฉมเลยอ่ะ
โอ้
ถ้ากินแล้วตื้อๆนี่เหมือนโฉมเลย
โอ้ย SLJ โค้งงุ้มเลย โอ้มีไซส์ครับอันนี้ยกไม่ได้
ใช่โฉม
หรือติดข้างมา หูโฉมนะ รบกวนครับนะอุ้ย
เอ้ย
เร็ว
อีกนิดนึงอีกนิดนึงตกใจสวิงแล้วทีนี้ ตัดออกได้ไหมตักปลาเมื่อกี้เดี๋ยวคนดูด่า
<laughs> มาเลยครับอึ๊บได้แล้ว
ตาพอง
อันนี้คือ